เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน มาให้เรา ได้ใช้ร่วมกัน เราคือ
อ่านะครับนักเรียนเมื่อสักครู่นี้เราทำสมาธิกันมาเรียบร้อยแล้วเนาะอ่าทีนี้เราจะตั้งใจฟังนิทานกันได้หรือยัง นะ นะวันนี้เนี่ยคุณครูมีนิทานมานำเสนอคือเรื่องอะไรครับ เออเสน่หกชาดกทีนี้ชาดกเนี่ยคุณครูเคยบอกไปแล้วว่าชาดกนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับใครครับ ถูกต้องครับเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าในอดีตชาติซึ่งวันนี้เนี่ยครูจะนำเสนอเรื่องของเสน่หกบัณฑิตผู้เปี่ยมด้วยปัญญานะครับเราลองไปดูกันนะครับว่า ในสมัยอดีตกาลนั้นนะครับเมื่อนานมาแล้วมีพราหมณ์เฒ่าคนหนึ่งนะครับได้ขยันหาทรัพย์มากนะเรียกว่าหาได้เท่าไหร่ก็นำไปฝากไว้กับเพื่อนพราหมณ์ด้วยกันนะ ก็ไปฝากไว้ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก แต่ปรากฏว่าพอถึงวันหนึ่งจะไปเอาเงินจากเพื่อนที่ฝากเอาไว้ปรากฏว่าเงินมีหรือไม่มีครับ เออเงินไม่มีแล้วเพราะว่าเพื่อนที่เป็นพราหมณ์ด้วยกันนำเงินเหล่านั้นไปใช้หมดแล้วใช่ไหมทีนี้พราหมณ์เฒ่าก็เลยทวงสัญญาว่าเงินทองที่เราฝากไปท่านเอาไปใช้ได้อย่างไรในเมื่อไม่ใช่เงินของท่าน พราหมณ์เฒ่าจึงรับผิดชอบด้วยการมอบบุตรสาวคือนางพราหมณีมาให้นักเรียนคิดว่าพราหมณ์เฒ่าดีใจไหม แต่ปรากฏว่าพราหมณ์เฒ่าดีใจเพราะว่าเป็นพราหมณ์เฒ่าแต่ได้ภรรยาที่สวยและ สาวใช่ไหมก็ดีใจก็เลยพานางพราหมณีนี้เดินทางกลับบ้านไป แต่นักเรียนคิดว่านางพราหมณีดีใจไหมล่ะ ไม่ดีใจนั่นเองเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ายังสาวอยู่เลยแต่ต้องมาได้สามีที่แก่หรือชราภาพนางพราหมณีก็จึงออกอุบายว่าให้พราหมณ์เฒ่าน่ะไปหาทาสรับใช้ที่เป็นชายมาโดยการไปหาเงินและเอาเงินน่ะมาซื้ออะไรครับซื้อทาสที่เป็นผู้ชายให้มารับใช้ตนเอง พราหมณ์เฒ่าด้วยความรักในภรรยาจึงเป็นไงครับออกไปขอทานตามที่นางพราหมณีบอก นางพราหมณีก็เลยเตรียมข้าวตู ใส่ไว้ในถุงสีอะไร สีแดงแล้วก็มัดปากถุงอย่างดีแล้วก็ให้พราหมณ์เฒ่าสะพายใส่ไถ่ไประหว่างกลางทางถ้าเกิดหิวก็จะได้กินใช่ไหมปรากฏว่าพราหมณ์ก็รู้สึกเหนื่อยและหิวระหว่างเดินทางกลางป่า ก็เลยเปิด ถุงข้าวตูที่เตรียมมาแล้วหยิบข้าวตูออกมากินแต่ด้วยความไม่ระมัดระวังเปิดไว้ทิ้งไว้ปรากฏว่าในป่ามีสัตว์อะไรอยู่ครับงู งูได้กลิ่นของข้าวตูก็เลยเลื้อยเข้าไปในถุง ถุงข้าวตูใช่ไหมครับพราหมณ์ก็ไม่ทันสังเกตว่างูเนี่ยได้เลื้อยเข้าไปในถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จึงยกถุงขึ้นมาแล้วก็มัดปากถุงเสียนะมัดปากถุงเสียนะเพราะฉะนั้นในถุงสีแดงตอนนี้มีอะไรอยู่ครับ มีงูอยู่นั่นเองในระหว่างเดินทางไปพราหมณ์เฒ่าก็ไปพบกับเทวดาที่จำแลงกายลงมา เทวดาได้บอกปริศนาธรรมว่า ถ้าท่าน แวะพักระหว่างทาง ท่านก็จะต้องตายแต่ถ้าท่านกลับไปถึงบ้านภรรยาของท่านก็จะต้องตาย โอเคเข้าใจปริศนาธรรมนี้ไหม เข้าใจว่าอะไรครับ เพราะอะไรเทวดาถึงพูดเช่นนี้ เพราะเทวดารู้ว่าในถุงข้าวตูนั้นมีอะไรอยู่ มีงูอยู่นั่นเองแต่พราหมณ์เฒ่ารู้ไหม ไม่รู้เมื่อไม่รู้นักเรียนคิดว่าถ้ากรณีแบบนี้เกิดขึ้นนะพราหมณ์เฒ่าจะเสียใจไหม เสียใจเพราะว่าถ้าพักระหว่างทางใครตาย พราหมณ์เฒ่าตายพราหมณ์เฒ่าอยากตายไหม ไม่อยากตายถ้าไปถึงบ้านแล้วใครจะต้องตาย ภรรยาใช่ไหมนางพรามณีจะต้องตายพราหมณ์เฒ่ารักนางพรามณีไหม รักอยากให้นางพรามณีตายไหมไม่อยากนั่นเองใช่ไหมไม่อยากนั่นเองเฒ่าเดินกลับไปนั้นก็ไปพบบุคคลกำลังทำอะไรกันอยู่ดูจากเออนั่งสมาธิกันอยู่เพราะวันนั้นเนี่ยเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำก็คือเป็นวันอะไรนั่นเอง วันพระนั่นเองก็มีพวกบุคคลทั้งหลายเนี่ยก็มาปฏิบัติธรรมบุคคลที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือเสน่หกบัณฑิตก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้มากนะก็จะได้แสดงธรรมให้กับบุคคลที่มาฟังธรรมในวันนั้นเนี่ยฟังนะครับ ทีนี้เสน่หกบัณฑิตเนี่ยขณะที่แสดงธรรมอยู่ก็เผลอเหลือบไปเห็นใครครับ พราหมณ์เฒ่าใช่ไหมกำลังเป็นอะไรอยู่ เศร้าโศกเสียใจเขาเศร้าโศกเสียใจเรื่องอะไรล่ะครับ เรื่องที่ใครเป็นคนพูดมา เทวดาพูดมาใช่หรือไม่นะทีนี้เสน่หกบัณฑิตก็เลยถามพราหมณ์เฒ่าว่าท่านน่ะมาเศร้าโศกเสียใจท่านมีความทุกข์เรื่องอะไรหรือนะ พราหมณ์เฒ่าก็เลยเล่าความตามที่เทวดาบอกไปว่าถ้าเราพัก ระหว่างทางเราจะต้อง ตายแต่ถ้าเกิดเรากลับไปถึงบ้านใครจะเป็นคนตาย ภรรยาเป็นคนตายเพราะฉะนั้นเสน่หกบัณฑิตเนี่ยเป็นผู้ที่มีความรู้มากจึงใช้อะไรพิจารณาครับ ธรรมะก็คืออะไรนั่นเองตัว ตัวของปัญญาพิจารณานั่นเองว่าเหตุใดเทวดาจึงตรัสเช่นนั้นหรือเทวดาจึงพูดเช่นนั้นเมื่อใช้ปัญญาพิจารณาแล้วนะ ก็ ทราบว่าอะไรครับ ในถุงข้าวตูนั้นต้องมีอะไรอยู่ มีงูอยู่แน่นอนเพราะว่าถ้าเปิดกินข้าวตูระหว่างทางงูจะฉกใครก่อน ฉกพราหมณ์เฒ่าแต่ถ้าเอากลับไปถึงบ้าน ใครจะต้องเป็นคนเปิดถุงข้าวตูนี้ครับ ภรรยาใช่ไหมสุดท้ายแล้วงูก็ต้องไปกัดภรรยา เสน่ห์กับบัณฑิตก็เลยตั้งจิตทำสมาธิและใช้ปัญญาเนี่ยพิจารณานะแล้วก็บอกกับพราหมณ์เฒ่าว่าในถุงข้าวตูนี้มีงูอยู่จึงให้หมองูนั้นมาจับงูปรากฏว่าเมื่อเปิดถุงปากงูออกมาพบกับอะไรครับ งูเห่าใช่ไหมงูเห่ารู้ได้ไงเป็นงูเห่ากูยังไม่ได้บอกเลย เพราะมันมีอะไรครับ แผ่แม่เบี้ยออกมาใช่ไหมครับแผ่แม่เบี้ยแม่เบี้ยออกมาจึงทำให้พราหมณ์เฒ่าตายไหม ไม่ตายและนางพรามณีตายไหมไม่ตายเพราะอะไรครับถึงไม่ตาย เพราะเกิดจากใครครับ ปัญญาของใคร เสน่หกะบัณฑิตนั่นเองใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วบุคคลที่มีปัญญา นะย่อมช่วยเหลือคนอื่นได้หรือไม่ ช่วยเหลือคนอื่นได้ แล้วพราหมณ์เฒ่าก็ให้เงินกับเสน่หกะบัณฑิตแต่เสน่หกะบัณฑิตรับหรือไม่รับ เออไม่รับนั่นเองเพราะบัณฑิตก็ควรที่จะเป็นผู้ให้ใช่ไหมโดยตัดเป็นภาษาว่าถ้าเกิดเรารับเงินเนี่ยคาถาที่เรากล่าวไปนั้นเนี่ยก็จะไม่มีความศักดิ์สิทธิ์นะก็คือช่วยด้วยความเมตตานั่นเองนะคือเสน่หกะบัณฑิตช่วยด้วยความเมตตาแต่ใช้อะไรในการพิจารณาครับ ธรรมะหรือตัวของปัญญานั่นเองเก่งมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะเข้าสู่บทเรียนที่เราจะเรียนกันด้วยเรื่องอะไรครับการฝึกอะไรดี ฝึกสมาธิเพื่อพัฒนา สมองหรือพัฒนาปัญญาปัญญาอ่ะทีนี้คุณครูจะถามให้นักเรียนตอบไหนใครเคยทำสมาธิบ้างยกมือ อ่ะยกมือสูงๆอ่ะ มีใครเอาหลายคนนะมีใครไม่เคยทำสมาธิเลยยกมือ อ่า ทีนี้ทำสมาธินักเรียนทำแบบไหนบ้างใครลองเล่าให้ครูฟังได้ไหมสักคนหนึ่ง เล่าได้ไหมท็อปเล่าให้ครูฟังได้ไหมว่าเคยทำสมาธิแบบไหน อ่าอ่าลองลองทำได้อ่ะปักเอาไม้ไปให้ท็อปหน่อยอ่า ลองเล่าส, สมาธิที่เธอเคยทำเนี่ยทำแบบไหน
นั่ง นั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธิมือวางไว้ที่ไหนครับ อะไรนะ
มือวางไว้บนตัก
มือวางไว้บนตักแล้วก็ดวงตาหลับตาใช่ไหมอ่ามีคนอื่นไหมนี่เคยทำแบบไหนที่แปลกๆกว่าคนอื่นที่เป็นการทำสมาธิ
ตา ไม่เคยครับ
ไม่เคยก็ใช้วิธีการอะไรเหมือนกัน
ใช้ นั่งขัดสมาธิ
นั่งขัดสมาธิใช่ไหมเหมือนกับใคร
ท็อปเหมือนกับท็อปครับ
เหมือนกับท็อปใช่ไหมวันนี้เนี่ยครูมีวิธีการทำสมาธิแบบใหม่มาให้พวกเราทำนะ อ่ะวันนี้นะครับเราก็จะมาฝึกสมาธิกันในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือเป็นการสังเกตอวัยวะต่างๆของร่างกายในการเคลื่อนไหวนะครับ ทีนี้วันนี้คุณครูก็มีผู้ช่วยมาหนึ่งคนนะเป็นคุณครูที่เป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์จะมาช่วยพวกเรานะครับร่วมเรียนรู้กับพวกเราในการฝึกปฏิบัติครั้งนี้อ่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณครูเต้หน่อยครับ นะครับอ่านะครับเดี๋ยวคุณครูนะครับจะมา ช่วยฝึกสอนพวกเราในการทำสมาธิในอิริยาบถต่างๆที่เราจะเรียนกันในชั่วโมงนี้ครับเดี๋ยวเชิญครูนั่งตรงกลางนี้เลยนะครับอ่านะครับนักเรียนทั้งหมดนั่งขัดสมาธินะครับอ่านั่งขัดสมาธิแบบที่คุณครูทำเลยนะครับยืดตัวตรงๆนะเอามือสองข้างนะครับวางไว้ที่หัวเข่าเราทั้งสองข้างแบบที่คุณครูทำเลยโอ้เก่งมากเก่งมากนะครับจังหวะที่หนึ่งนะครับเราจะยกมือขวาขึ้นมาช้าๆมือขวาอยู่ไหนครับยกมือขวาขึ้นมาในลักษณะตั้งตรงแบบนี้เห็นไหมตอนนี้ทุกคนยกมาตั้งตรงแบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วค่อยๆเลื่อนมือขวาของเรามาที่ ท้องกลับมาที่ท้องมาปิดที่ท้อง ยืดตัวตรงๆนะครับมือซ้ายยกมือซ้ายขึ้นมามือซ้ายนะครับยกขึ้นมา แล้วค่อยๆเอามือซ้ายมาปิดที่ท้องของเรา นะครับต่อจากนั้นเลื่อนมือขวาขึ้นมาที่บริเวณหน้าอกครับค่อยๆเลื่อนขึ้นมา เลื่อนขึ้นมา ผลักมือขวาออกไปด้านหน้าค่อยๆผลักออกไปช้าๆแล้วเอามือขวากลับมาวางลงสู่ที่เดิม นะครับ มือซ้ายค่อยๆเลื่อนขึ้นมาที่หน้าอกครับอ่า อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วผลักมือซ้ายออกไป นะครับเอามือซ้ายกลับมาวางที่เดิม โอเคครับนี่คือท่าที่เราฝึกสมาธิขั้นต้นนะครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนเราฝึกมาแล้วเป็นไงบ้าง รู้สึกดีไหม เออ นะรู้สึกดีเอาละวันนี้เนี่ยที่เราเรียนกันมาตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับที่เราฝึกปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยนะครับครูอยากจะถามนักเรียนว่าตกลงแล้ววันนี้เราเรียนเรื่องอะไรกันนะ การอะไรนะ เออการทำสมาธิซึ่งจริงๆแล้วการทำสมาธิเนี่ยเราเรียกอย่างหนึ่งว่าการบริหารจิตและการเจริญปัญญานะครับนะเดี๋ยวครูจะถามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณครูขึ้นบนกระดาน Mind Mapping ไว้ก่อนว่าการบริหารจิตและการเจริญปัญญานะครับการบริหารจิตและการเจริญปัญญาทีนี้คุณครูถามให้นักเรียนย้อนกลับไปดูนะครับย้อนกลับไปดูตั้งแต่ตอนต้นเลยว่า เรานะครับ ใช้อวัยวะอะไรบ้างนะอวัยวะอะไรบ้างในการฝึกสมาธิในวันนี้นะครับนะหัวข้อที่หนึ่งนะครับนะหัวข้อที่หนึ่ง นะทีนี้คุณครูจะถามว่าจากการที่เราฝึกสมาธิเมื่อสักครู่นี้เราใช้อวัยวะอะไรบ้างหนึ่ง หูหูใช้ทำไมครับ ฟังเสียงอะไร ระฆังอันที่สอง ตา นะครับอันที่สามตอบได้ไหม จมูกดูอะไรครับจมูกเนี่ย ดูลม เออดูลมหายใจเข้าลมหายใจ ออกแล้วมีอะไรอีกไหมครับ มือมือก็คือร่างกายของเราใช่ไหมครับใช้ตอนที่เราเคลื่อนไหวและมีอะไรอีก ใจใจเราใช้ทำอะไรครับ เออเห็นไหมอ้าวไม่แล้วเราไม่เห็นเอาใจออกมาเลยแต่เราใช้ใจไปกำหนดใช่หรือไม่อ่ะใช่ใช่หรือไม่ครับนะเพราะฉะนั้นอ่ะทบทวนอีกครั้งหนึ่งมีอะไรที่เราใช้บ้างในครั้งนี้ หู ตา จมูก กับมือ ใจโอเคเก่งมากครับนักเรียนเนี่ยทำสมาธิแล้วนักเรียนรู้สึกยังไงบ้างครับ สบายสาม และก็ มีสตินั่นเองโอ้เก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับผม นะครับก่อนที่นักเรียนจะกลับไปฝึกปฏิบัติที่บ้านนะครับหรือว่าไปฝึกเวลาว่างที่เรียนมีว่าวันนี้นะครับเราเรียนกันนะครับตกลงแล้วเราได้ใช้สมาธิกำหนดควบคุมอวัยวะใดบ้างนะครับหนึ่ง หู สองตา สาม เออสี่ และห้า ทั้งหมดเนี่ยนักเรียนคิดว่าอะไรสำคัญที่สุด เออใจสำคัญที่สุดเพราะใจเป็นตัวกำหนดอวัยวะที่เหลืออยู่ทั้งหมดเลยใช่หรือไม่ใช่นะครับอ่ะต่อมาประโยชน์หรือว่าความรู้สึกที่เรียนได้จากวันนี้นักเรียนอาจจะตอบเป็นความรู้สึกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือประโยชน์จากการบริหารจิตและเจริญ ปัญญานะครับเอามีอะไรบ้างครับที่นักเรียนตอบมาหนึ่ง เออมีความสงบใช่ไหมครับสอง สบายสาม และสุดท้ายคือ เออเก่งมากครับอ่าโอเคครับ